แหนแดงนะคะ นี่โตไม่ทันเลย เพราะว่าเป็ดกินเก่ง เป็ดน้อยกำลังโต เห็นไหม กินเก่ง ลุมกินแหนแดงอ่ะ เนี่ย เมินอาหาร อาหารไม่กิน ชอบแหนแดง แหนแดงก็โตไม่ทันค่ะ ดูเขาทำกัน ดูไอ้น้องตัวเล็กนั่นนะ มุดเข้าไปในน้ำ อุตส่าห์เอาตะกร้ากั้นไว้แล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่ไหวจะเคลียร์กับเป็ด เดี๋ยวต้องไปยืมรถกระบะพี่แขก ไปซื้ออะไรนะ ซื้อแกลบมาโรย ไม่งั้นแฉะเหม็นเน่า ดูไปรุมแหนแดงกันโน่นอ่ะ ชอบกินแหนแดงมาก ตักเท่าไหร่ก็ไม่พอ